สวัสดีครับ มองอย่างเซียนบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้นะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับอาร์เซนอลเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้จะลงสนามเวลา 22:30 น.โดยเจ้าถิ่นอาร์เซนอลนะครับปัจจุบันลงสนามมา 7 นัดมีอยู่ 17 คะแนนครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลงสนามมา 7 นัดมีอยู่ 18 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับเกมที่แพ้คือเกมล่าสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับบุกไปแพ้ลองจากฝรั่งเศส1-2 ขณะที่ในเกมลีกแมตช์ล่าสุดบุกเอาชนะบอร์นมัธได้4-0 นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับแมตช์ล่าสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบุกไปชนะไลป์ซิกถึงเยอรมัน3-1 ขณะที่ในเกมลีกแมตช์ที่แล้วบุกไปแพ้วูลแฮมป์ตันวันเดอเรอร์1-2 ครับโดยสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่านะครับฤดูกาล2ครั้งหลังสุดนะครับทั้งในซีซั่นก่อนหน้านี้แล้วก็ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยแมนซิตี้เอาชนะอาร์เซนอลได้ทั้ง 4 เกมนะครับก็มีอาร์เซนอลที่เพิ่งจะเอาชนะแมนซิตี้ได้ในปีนี้นะครับในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เอาชนะในการดวลลูกที่จุดโทษครับโดยความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับอาร์เซนอลอาจจะไม่มีบูกโยซาก้านะครับที่มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าแนวรุกยังมีกาเบรียลเชซุสครับที่ทำประตูได้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับโดยมีดีแคนไรท์มาตินโอเดกาดเป็นตัวปั้นเกมขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมนี้ยังคงไม่มีโรดี้ที่จะติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้ายนะครับเช่นเดียวกับทางเควินเดอบรอยครับที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับแนวรุกจะมีฮูเลนอาวาเรสเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแล้วก็ได้แบโดซินวากลับมาพร้อมประจำการในแผงมิดฟิลด์ ซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้นะครับถือว่าเป็นเกมคู่ที่ค่อนข้างสูสีครับแต่ถ้าไปเทียบในเรื่องของขุมกำลังณชั่วโมงนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังดูเหลื่อมกว่าครับยิ่งถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลไม่มีบูโยซาก้านะครับถือว่าเสียหายเกมรุกจะลดประสิทธิภาพลงไปพอสมควรต่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เกมรุกค่อนข้างดุดันนะครับเทียบกันแล้วทีต่อทียังมองไปที่ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีโอกาสจะบุกชนะได้นะครับสกอร์จะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาชนะ2-1 ครับ